สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการรีวิวไพ่นะคะซึ่งส้มทำเป็นครั้งแรกนะเพราะว่าเห็นว่าไพ่ล่าสุดที่ส้มได้มาเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะสำหรับไพ่ที่ส้มได้มานะคะ ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็หาซื้อยากนะคะเนื่องจากว่าไพ่สำรับนี้เนี่ยสวยน่ารักเนาะแล้วก็เวลาของมาถึงเนี่ยนะคะจะหมดไวมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยนำมาให้ดูกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวในคลิปหน้าอาจจะนำไพ่นี้นะคะมาให้ทุกคนได้เลือกเล่นกันแบบ pick a card ด้วยนะคะอันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันก่อนว่ามีไพ่ทั้งหมดกี่ใบนะคะแล้วก็ไพ่ แต่ละแบบนะคะแต่ละหน้าไพ่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้คือ Crystal unicorntarot นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้เนาะนะคะสำหรับไพ่สำรับนี้นะคะ Crystal unicorntarot อ๋อมีคริสตัลด้วยนะคะพอส้มมาอ่านดูจริงๆก็คือมันจะมีการผสมผสานเนาะระหว่างยูนิคอร์นน่ารักมากๆเลยอะเออนะคะแบบเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะมียูนิคอร์นนะคะมีคริสตัลด้วยนะคะแล้วก็จะมีพวกแบบมวลดอกไม้มีดวงมีดาวอะไรประมาณนี้เลยนะคะอันนี้นะคะเอ่อเป็นน่าจะเป็นไพ่นะคะที่เอ่อ จัดทำขึ้นนะคะโดย เป็น ชาวฝรั่งมังค่านะคะคนจัดทำชื่อว่าพาเมล่าเชนนะคะแล้วก็ เขียนนะคะหรือว่าวาดนะนะคะในเรื่องของรูปเนี่ยโดยลิซ่า ไฮกุชิ หรือฮิกุชิไม่แน่ใจเนาะนะคะอันนี้ก็ เป็นลายเส้นนะนะคะเออซึ่งทำจัดทำโดยคนที่วาดโดยลิซ่านะคะโอเคค่ะ เปิดเลยแล้วกันเนาะมาดูกันว่าข้างในนะคะมีอะไรบ้าง นะคะข้างในนะคะอันนี้ส้มแกะพลาสติกออกมาแล้วนะคะซึ่ง ข้างในนะคะที่จะมีให้เป็นลำดับแรกเลยก็คือจะเป็น ไกด์บุ๊กนะคะเป็น นี่นะคะตำราภาษาภาษาอังกฤษสำหรับสำหรับนี้โดยเฉพาะเพราะว่าสำหรับไพ่ทาโร่เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีรูปแบบถึงถึงแม้ว่าจะมีเจ็ดสิบแปดใบเหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าจะมีรูปแบบหน้าไพ่ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นในแต่ละรูปแบบก็จะต้องมีไกด์บุ๊กมาด้วยนะว่าแบบเออจะเป็นรูปแบบไหนนะคะแล้วก็แต่ละใบเนี่ยให้ความหมายอย่างไรบ้างนะคะก็จะเป็น ภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นตำราเล็กๆนะคะเป็นไกด์บุ๊กอันเล็กๆนะคะแล้วก็จะมีไพ่หนึ่งใบโปะมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เรื่องราวต่างๆการใช้ไพ่นู่นนั่นนี่นะคะอันนี้นะคะก็เป็นไกด์ guideline การใช้ต่างๆเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาเรามาเริ่มกันเลยนะคะใบแรกนะคะอย่างที่บอกว่าสวยงามมากนะคะเดี๋ยวส้มจะเอาออกมานะคะ ทั้งหมดก็น่าจะมี เจ็ดสิบแปด ใบล่ะค่ะนะคะ เหมือนกับไพ่ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวส้มเก็บ guidebook ต่างๆก่อนนะคะ แล้วก็จะไล่เรียงให้ดูนะคะ ทีละใบเลยก็แล้วกันเนาะนะคะ ว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะ เหมือนกับไพ่เอ่อทาโร่ปกติไหมนะคะ โอเค มาดูหน้าไพ่น่ารักน่ารักกันนะคะทุกคนค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกก็คือ The Fool นะคะ The Fool นะนะคะ อันนี้สวยงามมากเลยนะคะ เป็นม้าพเนจร เออ นะคะ เป็นม้านักผจญภัยพเนจร The Fool นะคะ The Magician The High Priestess นะคะ The Empress นะคะ โอ้ สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นะคะ The Empress นะคะ The Emperor นะคะ อันนี้พระราชาม้านะคะ จักรพรรดิม้านะคะ อันนี้ The Hierophant นะคะ อันนี้ The Hierophant นะคะ อันนี้เป็นโป๊ปม้ายูนิคอร์นนะคะ The Lovers นะคะ โอ้ อันนี้ไพ่แห่งความรัก จริงๆ คล้ายเลยเนาะ คล้ายๆไพ่ Rider Waite ปกติเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาแทนแทนคนเป็นม้าเนาะ The Chariot นะคะ อันนี้นะคะ เป็น เป็นนักรบ นักรบม้านะคะ Strength นะคะ อ่ะ อันนี้มีม้ากับสิงโต เปลี่ยนคนเป็นยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็มีสิงโตเหมือนเดิมเลยนะคะ The Hermit นะคะ อันนี้ เป็นไพ่ของชาวกันนะคะ เป็นม้าที่ถือโคมไว้นะคะ ปกติก็จะเป็นฤาษีเนาะนะคะ อันนี้ Wheel of Fortune สวยมากเลยนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่โชคดีเนาะนะคะ รับความโชคดีกันไปเลยนะคะ Justice นะคะ Justice ค่ะ ใบนี้ ไพ่ของชาวตุลนะคะ The Hang Unicorn เห็นไหมคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ Rider Waite ธรรมดาก็เป็น The Hangman อันนี้เป็น The Hang Unicorn ค่ะ Death นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะยมทูตเหรอ เป็นยมทูตม้าเหรอ นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ Temperance นะคะ อันนี้เป็นไพ่ของชาวธนูนะคะ The Devil นะคะ The Devil นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้คือเป็นม้ากึ่งแพะนะคะ อ่า เป็นยูนิคอร์นซาตานนะ ประมาณนี้เลยนะคะ The Tower จากที่มีคนตกลงมา อันนี้เป็นม้าตกลงมานะคะ The Star นะคะ อันนี้เป็น The Star ม้านะคะ สวยงามเลยทีเดียว ลายเส้นเขาน่ารักมากๆเลยอะ The Moon นะคะ The Sun Judgment นะคะ The World อ่า อันนี้เป็นม้าเด็กนะคะ น่ารัก มากันถึงไพ่ไพ่ไม้เท้านะคะ อันนี้เป็นไพ่ไม้เท้านะคะ เซตไพ่ไม้เท้าค่ะ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า Two of Wands สองไม้เท้าค่ะ Three of Wands สามไม้เท้า Four of Wands สี่ไม้เท้านะคะ อันนี้น่ารักมากเลย มาแต่งงานกันนะคะ Five of Wands นะคะ ห้าไม้เท้า Six of Wands หกไม้เท้า Seven of Wands นะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ Eight of Wands นะคะ แปดไม้เท้า Nine of Wands นะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ และ Ten of Wands ค่ะ สิบไม้เท้านะคะ ทุกอย่างใช้ไม้ยูนิคอร์นแทนคนหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นไพ่ main หลักของไม้เท้าต่างๆนะคะ ก็จะเป็น Page of Wands นะคะ เป็นมหาดเล็กยูนิคอร์นค่ะ <laughs> มองไม้เท้าอยู่นะคะ Knight of Wands นะคะ อันนี้เป็นอัศวินยูนิคอร์นถือไม้เท้านะคะ Queen of Wands แหม อันนี้นะคะ ยูนิคอร์นถือไม้เท้าค่ะ และดูเคร่งขรึมเนาะ เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับการงานนะคะ และ King of Wands ค่ะ อันนี้เป็น King Unicorn ถือไม้เท้า มาต่อกันนะนะคะ ที่ไพ่ถ้วยค่ะ มาดูว่าไพ่ถ้วยสวยงามขนาดไหนนะคะ Ace of Cups นี่นะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ Two of Cups น่ารักมาก สองถ้วยนะคะ Three of Cups ค่ะ สามถ้วยนะคะ จริงๆเป็นไพ่ Third Party เนอะ แต่น่ารักมากจริงๆนะคะ คือทุกอย่างมันทำให้แลดูเหมือนเบาเป็นพาสเทลไปหมดเลยเนาะนะคะ Four of Cups นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ สี่ถ้วยนะคะ ขนาดไพ่น่าเบื่อน่าเบื่อยังน่ารักอะเออ Five of Cups นะคะ อันนี้ ห้าถ้วยค่ะ Six of Cups ค่ะ อันนี้ หกถ้วยนะคะ Seven of Cups ค่ะ อันนี้ เจ็ดถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วย Eight of Cups ค่ะ แปดถ้วยค่ะ Nine of Cups ค่ะ เก้าถ้วยค่ะ Ten of Cups ค่ะ โอ้ สีสวยมากจริงๆ สีสวยมากจริงๆทุกคนนะคะ รุ้งสวยงามที่สุดนะคะ มาดูสำหรับไพ่เมนหลักนะคะ ของไพ่ถ้วยกันค่ะ Page of Cups ค่ะ มหาดเล็กถือถ้วยนะ Knight of Cups ค่ะ เป็นอัศวินถือถ้วยค่ะ Queen of Cups ค่ะ อันนี้เป็น ราชินี ถือถ้วยนะคะ ราชินียูนิคอร์น King of Cups ค่ะ อันนี้ไพ่สุดท้ายของไพ่ถ้วยนะคะ เป็น ราชาถือถ้วยนะคะ มาดูไพ่ดาบกันบ้างค่ะนะคะ มาดูไพ่ดาบกันนะคะ โอ้สีม่วงมาเลยอะนะคะ ไพ่ดาบนะคะ อันนี้ค่ะ Ace of Swords นะคะ หนึ่งดาบ สวย ม่วงพาสเทล สวยจริงๆนะคะ นี่เขียวนะคะ เขียวพาสเทล Two of Swords นะคะ โอ้สวยมากจริงๆค่ะ Three of Swords นะคะ นี่คุณไพ่สามดาบ แต่หัวใจเป็นสีรุ้งค่ะคุณ งามมากจริงๆ Three of Swords นะคะ ไม่น่ากลัวจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคนแบบรู้สึกว่ากลัวไพ่ไรเดอร์เวทปกติเนี่ย ส้มว่าเล่นไพ่สำรับนี้ได้เลยน่ารักมากจริงๆ ไม่สะเทือนใจนะนะคะ Four of Swords นะคะ สี่ดาบค่ะ Five of Swords ค่ะ ห้าดาบ Six of Swords ค่ะ หกดาบ Seven of Swords ค่ะ เจ็ดดาบนะ Eight of Swords ค่ะ แปดดาบ Nine of Swords ค่ะ เก้าดาบ และสิบดาบค่ะ Ten of Swords นะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเหมือนจะแยกสีกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปในทางที่แบบชุ่มชื่นใจอย่างเงี้ย อาจจะเป็นไปในสีที่เป็นออกสีโทนร้อนนิดนึงก็จะเป็นชมพู ส้มอะไรประมาณนี้ เหลืองอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าส้มสังเกตว่าถ้าเป็นไพ่ที่แบบพลังงานค่อนข้างจะดุหรือว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยโอไม่ค่อยโอเค อาจจะเป็นพลังงานแบบบลูบลูหน่อยเนาะ นะคะ อาจจะเป็นพลังงานบลูบลูนะคะ แต่ว่าก็ ก็กำหนดไม่ได้นะ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าตามใจคนวาดอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ ออกแนวนั้นเลยนะคะ เพราะว่าสีสวยทุกใบนะคะ ที่สุดแล้วคือสีสวยทุกใบ มาถึงไพ่เมนของไพ่ดาบนะคะ Page of Swords ค่ะ อันนี้ มหาดเล็กยูนิคอร์นค่ะ ถือดาบ Knight of Swords ค่ะ อัศวินยูนิคอร์นถือดาบค่ะ Queen of Swords ค่ะ เป็นราชินีถือดาบค่ะ และ King of Swords ค่ะ เป็นราชาถือดาบค่ะ มาดูสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นไพ่เหรียญ นะคะ ไพ่เหรียญนะคะ มาดูไพ่เหรียญกันค่ะ เซตสุดท้ายแล้วนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ หนึ่งเหรียญ น่ารักมาก เห็นไหมคะว่ามีรุ้งอ่ะ มีรุ้งสวยมากเลยนะคะ ใจบางค่ะ ส้มใจบางกับอะไรพาสเทลแบบนี้มากเลยนะ นะคะ Two of Pentacles ค่ะ นี่สองเหรียญนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าเนี่ยอย่างสองเหรียญอันนี้นะคะ ก็ไม่เหมือนสองเหรียญใน Rider Waite นะคะ แล้วก็น่าจะมีความหมายที่แตกต่างกันด้วยแหละนะคะ Three of Pentacles นะคะสามเหรียญสวยจริงๆเลย ส้มนึกถึงเซเลอร์มูนยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เหมือนคทาเซเลอร์มูนนะคะ สวยมาก Four of Pentacles ค่ะ อันนี้สี่เหรียญนะคะ Five of Pentacles ห้าเหรียญ Six of Pentacles หกเหรียญ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญค่ะ Eight of Pentacles แปดเหรียญค่ะ แหมม้าทำงานขยันขันแข็งเลยนะคะเนี่ย Nine of Pentacles สิบเหรียญค่ะ สวยมากนะคะ งามมากเลยนะคะ อันนี้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ เลี้ยงนกด้วยเห็นไหมคะ ปกติถ้าเป็นไพ่ Rider Waite จะเป็นคนนะคะ เป็นผู้หญิงเนาะนะคะ แล้วก็มีนกเกาะที่บ่า อันนี้ก็เป็นอ๋อยูนิคอร์นสาวนะคะ ยูนิคอร์นผู้หญิง Lady Unicorn แล้วก็มีนกเกาะนะคะ Ten of Pentacles ค่ะ สิบเหรียญ งามจริงๆ สีเยอะมาก แล้วก็แบบดูรวมกันแล้วมันสดชื่นมากๆเลยนะคะ Ten of Pentacles เหมาะสมที่จะเป็นไพ่ที่ร่ำรวยมากๆ สีตุ้มมากๆนะคะ และ Page of Pentacles ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่เมนหลักของไพ่เหรียญนะคะ เป็นมหาดเล็กยูนิคอร์นถือเหรียญนะคะ อันนี้ก็เขาก็เกยเหรียญเอาไว้เขาไม่ได้ถือ <laughs> อันนี้ Page of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ อันนี้เขาก็มีเหรียญไว้ที่หลังเขานะคะ เป็นยูนิคอร์นแบกเหรียญก็แล้วกันนะคะ อันนี้ Queen of Pentacles ค่ะ อันนี้เป็นราชินีนะคะ ถือเหรียญ อันนี้ถือจริงๆแหละนะคะ และสุดท้ายนะคะ ของไพ่ทั้งสำรับนี้นะคะ สุดท้ายก็คือ King of Pentacles ค่ะ อันนี้เป็นราชาถือเหรียญนะคะ สวยงามจริงๆ ได้เห็นกันครบทั้งหมดแล้วนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบ แน่นอนว่าเดี๋ยวนะคะ ส้มจะนำนำไพ่อันนี้นะคะ มาให้เล่นกันแน่นอน อันนี้ก็คือให้ดูชิมลางไปก่อนนะคะ ใครที่แบบอยากจะซื้อนะคะ อันนี้ส้มได้มาจากส้มลืมบอก ส้มได้มาจาก Shopee ค่ะนะคะ ส้มได้มาจาก Shopee เนาะ ก็คือหาทุกที่เลยแล้วมันหายากมากๆ แล้วคือออเดอร์นะคะ ก็มีออเดอร์มานะคะ ส้มจำชื่อร้านไม่ได้แล้ว เดี๋ยวถามกันมาได้นะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ แต่ว่าต้องบอกว่าของมาไวไปไวมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าไพ่สำรับนี้ถือว่าเป็นสำรับที่สาวๆชอบนะนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่เอ่อเล่นไพ่ยิปซีเนาะนะคะ คนที่เป็นหมอดูหรือว่าเล่นไพ่ยิปซีน่าจะชอบกันทุกคนแหละนะคะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่มาดูรีวิวน่ารักน่ารักในวันนี้เนาะนะคะ ก็เป็นคลิปที่อาจจะไม่ได้ยาวเนาะสั้นๆนะคะ น่ารักน่ารักให้ทุกคนดูเพื่อความชื่นใจ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ